พ่อบ้านเก้าสิบคุยให้ลูกฟัง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า พ่อโม่นะครับ
น้องของขวัญค่ะ
อ่าอันนี้ครับเราก็มาทำช่องนะครับช่องใหม่นะครับเป็นพ่อบ้านเก้าสิบนะครับคุยให้ลูกฟังนะ <laughs> ให้ลูกฟังวันนี้
แต่ว่าหนูจะมีคลิปใหม่ก็คือ ลูกชวนคุย
อ่าทีมฟุตบอลยุคเก้าสิบนะครับอ่าคุณชอบทีมอะไรใน episode นี้นะครับ สำหรับพ่ออ่า ต้องเล่าก่อนนิดนึงนะครับก็เป็นเด็กผู้ชายนะครับเป็นเด็กผู้ชายก็เด็กผู้ชายก็ในยุคนั้นนะครับเก้าสิบก็ไม่มีอะไรมากก็คือ ชอบเล่นฟุตบอลนะครับ ในตอนเด็กๆนะครับตอนเด็กๆก็คือพ่อพ่อเป็นตำรวจนะครับแล้วก็เป็นนักบอลนะครับอยู่สน.ท่าเรือคลองเตยนะครับแต่บ้านพักอยู่ที่ตำรวจน้ำบางรักนะครับตำรวจน้ำบางรักใกล้ๆกับ สถานีดับเพลิงบางรักนะครับเป็นตึกเก่าๆนะครับเนี่ยที่เขาชอบไปถ่ายทำวิดีโอถ่ายหนังอะไรกันนะครับนั่นก็คือพ่อโมอยู่ที่นั่นตั้งแต่เด็กๆนะครับตอนตั้งแต่เกิดมาเลยจนถึงป หกนะครับ ในยุคนั้นเก้าสิบนะครับพ่อผมนะครับก็พาไปเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลก็คือไปเล่นกับ ทีมเหมือนฝึกสอนเยาวชนของท่าเรือคลองเตยนะครับตอนนั้นพ่อก็พาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซ้อมตั้งแต่ อ่าห้าขวบอ่ะห้าขวบหกขวบจนถึงประมาณสิบขวบอะครับเนี่ยก็คือไปซ้อมกับสโมสรท่าเรือครับเป็นทีมเยาวชนไปเตะอะไรอย่างเงี้ยรู้เบสิกฟุตบอลมาอ่ะ เป็นในการที่ทำให้เราชอบฟุตบอลแต่ที่ชอบฟุตบอลที่จริงๆเลยก็คือในยุคเก้าสิบนะครับตอนนั้น อิตาลีนะครับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์อิตาลีเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับอันนี้พ่อก็เลยพ่อพ่อผมก็ชอบเยอรมันเหมือนกันก็เลย ปู่ของขวัญเนี่ยปู่ของขวัญชอบเยอรมันเหมือนกันก็เลยเปิด ทีวีรายการให้ให้ดูแล้วก็ดูกับพ่อไว้นะครับที่จำความได้คือจำได้นัดชิงชนะเลิศคืออ่าเยอรมันเจอกับอาร์เจนตินาครับตอนนั้นอาร์เจนตินาในยุครุ่งเรืองก็คือ ดิเอโก้มาราโดน่านะครับอ่าดิเอโก้มาราโดน่า ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็เสียใจด้วยนะครับเกี่ยวกับการอำลาจากไปของนักฟุตบอลในตำนานอีกคนหนึ่งครับอ่ะมาพูดถึงที่ได้ดูฟุตบอลก็คือได้ดูตอนหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ เยอรมันได้แชมป์ก็คืออ่าอันเดรสเบเม่นะครับอ่ายิงจุดโทษเข้าไปนะครับในยุคนั้นที่ผมจำได้นะครับนั่นก็คือของเยอรมันนะเยอรมันก็คือ เจอร์เก้นคินมัน รูดี้โฟเลอร์ โลธามาเทอุสแล้วก็เบเม่นะครับในยุคหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ที่ได้แชมป์โลกครับที่ผมจำได้ก็คืออ่าเนี่ยแหละที่จำได้ และคราวนี้ ทีมของในยุคนั้นนะครับฟุตบอลที่หนึ่งยุคเก้าสิบนะครับที่ดังๆมาเลยนะครับอาจจะไล่ฟุตบอลมาก่อนหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เสร็จแล้วต่อไปก็คือที่ทำให้ผมรู้จักฟุตบอลต่อไปก็คือยูโร หนึ่งเก้าเก้าสองนะครับยูโรหนึ่งเก้าเก้าสองที่ อ่าเดนมาร์กได้แชมป์ยูโรนะครับโอ้โหนี้ก็คือทำให้นายประตูหนึ่งคนนะครับทำให้มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับถือว่าเป็น สุดยอดนายประตูในยุคเก้าสิบคนหนึ่งนะครับก็คือปีเตอร์ชไมเคิลนะผมจำได้เลยผมเชียร์เยอรมันตั้งตั้งแต่เด็กๆอ่า คราวนี้ไปเชียร์ตอนยูโรเก้าสิบสองเยอรมันแพ้ เดนมาร์กไป หนึ่งศูนย์ นะปีเตอร์ชไมเคิลเหนียวมากครับแล้วก็เดนมาร์กก็ชนะเยอรมันไป หนึ่งศูนย์ ที่ผมจำได้นะจำความได้ในยุคเก้าสิบนะครับ หลังจากนั้นยุคเก้าสิบก็คือเป็น ช่วงบอลโลกอ่าบอลโลกหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับที่สหรัฐอเมริกาเป็น เจ้าภาพอ่าเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับอ่าเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับ เยอรมันผมก็ตกรอบแล้วก็ไม่ไม่สิบหกก็แปดทีมแพ้บัลแกเรียไปนะครับอ่าแพ้บัลแกเรียไปแต่ที่ทำให้เราได้รู้จักอ่านักฟุตบอลในยุคเก้าสิบยุคนั้นนะฮะมากก็คือโรเบโตบักโจนะครับโรเบโตบักโจโหหล่อมากเป็นหนุ่มอิตาลีที่มีหนวด ผมยาว ผมยาวมีเปียอ่าเปียทำมีเปียแล้วก็เล่นโดดเด่นมากนะครับในในยุค ฟุตบอลโลกตอนนั้นโอ้โหแบบเชียร์มากเลยผมเชียร์อิตาลีนะครับบอลเยอรมันตกรอบเชียร์อิตาลีว่าน่าจะได้แชมป์บอลโลกนะบังเอิญไปเจอ บาบราซิลนะครับบราซิลมี อ่าสาม ทหารเสือของบราซิล ก็คือมี เบเบโต เบเบโตอ่าใครอีกนะ ใครอ่ะมีหลายคนอ่ะมีเบเบโตแล้วก็กองหน้าที่เก่งๆอ่ามีคาฟูและกองหน้าที่เก่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอผมขอดูก่อนนะชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ ผม จดไว้ด้วยอ่ะจดไว้แต่ลืมแล้วว่าหายไปแล้ว อ่าใครนะโรมาริโอใช่แล้วครับโรมาริโอนี่เก่งมากผมว่าถ้า ในยุคนี้นะถ้าเปรียบเทียบนี่คือโอ้โหน้องๆเมสซี่กับโรนัลโดเลยนะถือว่าเก่งมากนะครับ เนี่ย โรมาริโอครับตัวดำๆตัวกลมๆเล่นเก่งมากเนี่ยสามคนนี้ครับในในบราซิลเนี่ยทำให้บราซิลได้แชมป์นะครับแล้วประตูก็คือท็อปฟาเรลนะโหวันนั้น ถือว่าบราซิลได้แชมป์บอลโลกในยุคนั้นไปนะครับก็เลยทำให้ คนไทยได้รู้จักบราซิลมากขึ้นนะก่อนที่เปเล่นะผมไม่ทันเปเล่ อาเดียโก้ก็มาทันเนี่ย ไปปลายของเขาแล้วนะครับอันนี้ก็คือ อ่าในยุคเก้าสิบนะครับทำให้เราได้รู้จักวงการฟุตบอลมากขึ้นนะครับยุคนั้นนะฮะและต่อไปที่ทำให้รู้จักวงการฟุตบอลมากมากขึ้นในยุคเก้าสิบก็คือ อ่าทีมชาติฝรั่งเศสนะครับหลังจากที่บราซิลได้แชมป์ในปีหนึ่งเก้าเก้าสี่แล้วแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับอ่า หนึ่งเก้าเก้าแปดนั้นก็คือ ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพนะครับฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ ฟุตบอลโลกนะครับในยุคนั้นถือว่าฝรั่งเศสนี่มาแรงมากครับแล้วก็บราซิลก็มาแรงนะครับบราซิลตอนนั้น จะมีโรนัลโดโรนัลโดเหยินนะครับโรนัลโดเหยินไม่ไม่ใช่โรนัลโดอ่า ซี อาร์ เจ็ด นะครับเป็นโรนัลโดเหยินนะครับที่ฟันเหยินตัวอ้วนคนนั้นเก่งมากนะครับในในยุคนั้น ถ้า พี่ๆน้องๆในยุคเก้าสิบนี่คือถ้าทันนะครับโรนัลโดนี่ถือว่าตอนนั้นเก่งมากๆนะครับเก่งมากๆอ่าในยุคนั้นของบราซิลนะครับก็จะมีโรนัลโด โรเบโตคาร์ลอสโอ้โหนี่เท้าหนักมากครับแบ็กซ้ายเท้าหนักมาก แล้วก็ อ่าริวัลโดตัวผอมๆนะตัวผอมๆแล้วก็ ถนัดซ้ายเล่นเก่งมากคนนี้ก็เก่งมากครับสามคนนะครับของเขาบาบาบราซิลนะครับนี่ก็คือเก่งมากแล้วก็มีหลายๆตัวที่ทำให้บราซิลชุดนั้นเก่งมากถือว่า เขาเรียกอะไรอะบาบราซิลยุคนั้นคือครบเครื่องนะครับหนึ่งกองหน้าเก่งมากกองหน้าเร็วมากอย่างเงี้ยแบ็กซ้ายเก่งกองกลางเก่งทุกอย่างเก่งลีลาดีมากเลยครับแล้วมาพบกับฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสนี่คือเป็นม้ามืดมาเลยครับฝรั่งเศสก็คือก็ เป็นทีมหัวตาราง นะฮะแต่ ก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการได้แชมป์ในยุคของ เก้าสิบ นะครับ อ่าแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บฝรั่งเศสทีมฝรั่งเศสก็มีดีนะครับก็คือฝรั่งเศสมีซินเนดินซีดานนะครับซีดานนะครับโอ้โห หน้าตาก็หล่อเหลาแต่เนี่ยเขาจะมีเอก เอกลักษณ์ของเขาอะตรงกลางหัวเขาจะเป็นแบบเป็นเหมือนไข่ดาวอะกลมๆอ่ากลมๆเวลาไปไหนคือถ่ายทอดสดนี่เราจะเห็นเลยเฮ้ยนี่นะ
หัว
นี่ซีดานนะเพราะว่า
หัวโขก
เพราะว่าซีดานก็จะมีเนี่ยมีเขาเรียกว่าหัวไข่ดาวอยู่
หัวโขก
อยู่อยู่ อยู่ข้างข้างหลังนะฮะ
หัวตุ่มตุ่ม
อ่า อ่านั่นแหละแล้วเนี่ยแล้วซีดานก็ถือว่าถ้าพูดถึงในในในยุคเก้า เก้าสิบนะครับซีดานผมว่าถือว่าเป็น กองกลางที่ ดีที่สุดในยุคนั้นนะครับถือว่าเป็นอัจฉริยะเลยว่าหนึ่งร้อยปีจะมีแบบคนเล่นแบบนี้เก่งมากอ่าสิ่งที่ซีดาน ทำทำให้เห็นที่ดีนะครับก็คือ ซีดาน เป็นเหมือนหัวใจของทีมนะครับสามารถที่จะครองเกม อ่าครองเกมจ่ายบอลเลี้ยงบอลทำอะไรทุกอย่างที่แบบดีมากผมว่าซีดานนี่ถือว่าเก่งมากครับในในยุคนั้นนะฮะในในยุคของเขานะครับ อ่าฟรีคิกก็ดีนะครับจ่ายบอลก็ดีทักษะนี่ไม่ต้องพูดถึงครับในยุคนั้นคือแบบเก่งมากซีดานนี่ถ้าบอลอยู่กับเท้าเขานี่ไม่ต้องไปแย่งนะครับเขาจะโชว์ลีลาของเขาไปได้นี่คือฝรั่งเศสมีซีดานอองลีเรเล่อองลีอ่าใครกันโรแบร์ปิแลสอย่างเงี้ย
โซวาวิลเลสเหรอ
เบอร์ตี แล้วก็นายประตูก็คือบักเตสอย่างเงี้ยโหแล้วก็เดซยี่อะไรเงี้ย หลายๆหลายๆคนที่ทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยฝรั่งเศสปีนั้นมาแบบมาเยี่ยมมากและไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็คือนัดชิงที่รอคอยก็คือ บราซิลพบกับฝรั่งเศสนะฮะซีดานนะครับโอ้เป็นคนทำประตูแล้วก็ทำให้ฝรั่งเศสชนะทำให้ได้แชมป์โลกในบ้านตัวเองนะครับวันนั้นโอ้โหทำให้รู้สึกว่าเป็นแมตช์ที่ แห่งความทรงจำนะครับเพราะว่าใน ในนักเตะในยุคนั้นทำให้แบบว่ามีสตาร์มีคนรู้จักเยอะแยะแล้วก็นักเตะโด่งดังหลายๆคนทำให้เราเอ้ยชื่นชอบนะครับในหนึ่งเก้าเก้าแปดทำให้ฝรั่งเศสได้ได้แชมป์นะครับ นะฮะในยุคเก้าสิบของเราก็เนี่ยนักเตะก็จะแบบเก่งๆหลายคนนะฮะอ่า episode สองก็คือทีม ฟุตบอลที่ชื่นชอบนะครับใน ยุคเก้าสิบของพ่อบ้านเก้าสิบนะครับคุยให้ลูกฟังนะครับก็ผมชอบเยอรมันนะฮะเพราะเพราะว่าเนี่ยแหละพ่อเคยพามาดู เคยดูพาพาดูบอลนะครับอ่าก็เลยชื่นชอบนะครับเดี๋ยว episode ต่อไปเราจะมาโชว์เสื้อบอลนะฮะว่า มีกี่ตัวสะสมจริงๆนะครับคือชอบจริงๆและสะสมจริงๆอ่ะมาดูแบบยกยกตัวอย่างก่อนอ่าอย่างเงี้ย ยังไงเดี๋ยว มาดูกันใน อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณมากฮะยังไงเดี๋ยวพบกัน อี พี ที่สามนะครับเกี่ยวกับ เสื้อฟุตบอลยุคเก้าสิบนะฮะอ่า อ่าเขาเรียกอะไร episode ที่สามคือ สะสมเสื้อฟุตบอลยุคเก้าสิบนะครับอ่ากับพ่อบ้านเก้าสิบคุยให้ลูกฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ พ่อบ้านเก้าสิบคุยให้ลูกฟัง